ถอน
บ่ต้องถอน
มาย่ามได้ละบาท
มายามพอถอนนี่ละ
พ่อขออนุญาตบาทค่ำเด้อลูก
บ่อนุญาต
แพ็คคู่
เดี๋ยวแม่จัดการให้ลูก
แม่
มียังลูก
แม่จะด่าพ่อเด้อ
สุดยอดเลยลูก <laughs> สุดยอดนี่ละลูกพ่อ
แม่ต้องด่าได้ลูก พ่อมันดื้อ
อย่าด่าเพิ่นเด้อแม่เพิ่นเป็นพ่อหนู
โอ้ยแห้งซึ่งลูกหามลูกหามซึ่งขายซึ่งหลาย
แม่ต้องด่าได้ลูก ปล่อยไว้จังซี่บ่ได้
อย่าแม่อย่าเพิ่นเป็นพ่อหนู
โอ้ยซึ่งซึ่ง
เดี๋ยวสิให้แม่เฮ็ดจังได๋ล่ะลูกเอ้ย
เอาจังสีเลยแม่แม่ไปพักโลด
อืมไปโลดเจ้า
พ่อของหนู
แมนแมนนี่ละพ่อของหนู
วิสิได้เอง
นึกว่าสิให้อภัยโทษ
วางแก้ว
วางวางวาง
ตูดออกมา
เอาตูดเอาตูดตูดออกมา <laughs> ตูด
บ่ต้องถอน
เป็นหยังคือบ่ให้พ่อถอนล่ะลูก
มันสิตายเว้ย
เฮ้ยมันตายไว้ จังสั่นติลูก
ฮันแล้ว
เอ้ยแพ็คคู